ចូលឆ bon, ្ន bon, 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 bon. ាំ দেই ចាំរាប់ខែនិកបងនិកភងនិកស្រុកនិកណែចូលឆ្នាំនេះចាំរាប់ខែនិកនិកនិកសន្សំលុយតាมมំងពីឆ្នាំមុនបសិនមានយីអូនមានប្រពន្ធមួយដែរមានអូនហើយបងកុយគុនបសិនអូនចិត្តទុនមកសម័យលួសឆាយ นายเมนบวงนายบานมุนจังประดาบตนเล่นจังเล่ยสายกลยพบกับพวกเราทีมงานเอ h a สฮ e y ลี v i d วิสันออฟแบงคอกกันในงานมอเตอร์เอ็กซ์โป2024ที่มันทองธานีค่ะเจกับโปรโมชั่นของเรานะคะมากมายที่เอเอสรุกไปเจอกันค่ะจูชนำเดชจารอบครนึกบงนึกพุงนึกสรกนึกมัน